สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแอป TikTok นะคะ เดี๋ยวคลิปนี้เรามาดูวิธีการเพิ่มบัญชีหรือว่าการสมัครบัญชีเพิ่ม ให้กับบัญชี TikTok ของเรากันนะคะอ่าอย่างแรกให้เพื่อนๆเข้ามาที่แอป TikTok คลิกเข้าไปเลยค่ะ ปกติแล้วถ้าเพื่อนๆมีบัญชี TikTok อยู่แล้วเข้ามาที่หน้าแก้ไขโปรไฟล์ แล้วเราต้องการที่จะสมัครบัญชีเพิ่ม ก็ให้มาที่ชื่อโปรไฟล์ของเราตรงนี้ แล้วก็มีเครื่องหมาย dropdown หรือว่าสามเหลี่ยมตรงนี้คลิกเข้าไปเลยค่ะ ในส่วนนี้บัญชีต่างๆที่เราเคยสมัครไว้เขาก็จะเรียงให้เราตามนี้ เราต้องการเพิ่มบัญชีก็ให้มาเลือกที่เพิ่มบัญชีตรงนี้นะคะอ่าระบบจะถามเราสมัครสมาชิก TikTok ก็จะมีให้เราเลือกโดยใช้โทรศัพท์อีเมล Facebook Google หรือว่า ไลน์ แล้วแต่ว่าเราสะดวกแบบไหนนะคะ ก็ให้เราเลือกแบบนั้น ในคลิปนี้จะสาธิตเป็นการใช้โทรศัพท์หรือว่าอีเมลตรงนี้นะคะ ก็เลือกตัวนี้ ต่อมาก็ให้เรามาใส่วันเดือนปีเกิดโดยเลื่อนตรงวันเดือนปีเกิดตรงนี้นะคะเมื่อใส่วันเดือนปีเกิดแล้วก็ให้มาคลิกที่ถัดไปตรงนี้นะคะในส่วนนี้ระบบจะให้เลือกว่าเราจะสมัครโดยโทรศัพท์หรือว่าอีเมล แล้วแต่เพื่อนๆสะดวกปุ้ยสมัครเป็นแบบอีเมลนะคะ ตรงนี้ ก็ให้เรามาป้อนที่อยู่อีเมลของเราในส่วนตรงนี้นะคะ เมื่อป้อนที่อยู่อีเมลแล้วก็ให้เรามาเลือกที่ถัดไปตรงนี้ค่ะระบบจะให้เราตรวจสอบยืนยันเพื่อดำเนินการต่อ จะคล้ายกับเป็นรูปภาพจิ๊กซอว์ก็ให้เราเลื่อนรูปภาพจิ๊กซอว์ตัวนี้ค่ะ มาซ้อนกับตัวนี้นะคะระบบจะให้เราสร้างรหัสผ่านตรงนี้โดยมีเงื่อนไข ต้องเป็นอักขระ แปดถึงยี่สิบ ตัว ตัวอักษรตัวเลขแล้วก็อักขระพิเศษนะคะ ให้ตรงตามเงื่อนไขที่ระบบเขากำหนดไว้นะคะ เมื่อตรงตามเงื่อนไขแล้วก็จะมีเครื่องหมายถูก สีเขียวๆสองหัวข้อ แล้วก็ตรงตัวถัดไปตรงนี้จะขึ้นเป็นแถบสีแดงก็ให้เรามาเลือกที่ถัดไปนะคะ เพราะว่าเราสร้างรหัสผ่านเสร็จเรียบร้อยแล้ว มาถึงตรงนี้ระบบจะสร้างชื่อ โดยการสุ่มจากเมลที่เราใช้สมัครนะคะ ถ้าเพื่อนๆต้องการที่จะเปลี่ยนสามารถมาลบแล้วก็เปลี่ยนตรงนี้ได้ คือถ้าเป็นเครื่องหมายติ๊กถูกแบบนี้ค่ะ คือชื่อผู้ใช้งานตรงนี้ค่ะ จะไม่ซ้ำกับคนอื่น สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการแก้ไขชื่อ ชื่อเราที่แก้ไขหรือว่าที่ตั้งจะต้องไม่ซ้ำกับคนอื่นนะคะ ถ้าซ้ำกับคนอื่น ระบบจะขึ้นแบบนี้ค่ะ เพื่อนๆก็ต้องมาเพิ่มตัวเลขหรือว่าตัวอักษรเปลี่ยนไปเรื่อยๆ เพื่อไม่ให้ชื่อผู้ใช้งานของเราซ้ำกับคนอื่นนะคะ ให้ขึ้นเป็นสีเขียวแบบนี้นะคะ เมื่อเราได้ชื่อผู้ใช้แล้วก็มาเลือกที่สมัครสมาชิกตรงนี้
Tell us why, show us how. Look at where you came from, look at you.
ก็มาถึงเมื่อกี้นะคะ เพื่อนๆจะซิงค์ชื่อหรือว่าไม่ซิงค์ชื่อก็ได้นะคะ เมื่อเรากดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาถึงหน้าที่เราเข้าสู่ระบบของ TikTok ก็จะเป็นหน้าแรกแบบนี้ค่ะ ก่อนที่เพื่อนๆจะเข้าไปดูโปรไฟล์ตรงนี้ให้เราไปกดยืนยัน เมลที่ระบบเขาส่งมาให้เราก่อนนะคะ เมื่อเราเข้ามาที่หน้าเมลตัวนี้ก็ให้เลื่อนลงมา ระบบจะบอกให้เรายืนยันที่อยู่อีเมลของเราใช่ไหมคะ ก็มากดตรงนี้นะคะ เลือกตัวใดตัวหนึ่งก็ได้ค่ะ ปุ้ยเลือกเป็น Google Chrome นะคะ ตอนนี้เราตรวจสอบยืนยันกันเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ก็มาเลือกเปิด TikTok ตรงนี้นะคะ ระบบก็จะเข้ามาที่หน้าออกให้เราเลย เราสามารถมาดูโปรไฟล์ของเราที่เป็นรูปคนตรงนี้ได้นะคะ เราก็มาเพิ่มรูปภาพเราก็ตั้งค่าโปรไฟล์ตรงนี้ได้เลยนะคะ
เท่านี้ค่ะเพื่อนๆก็สามารถที่จะสมัครบัญชี TikTok เพิ่มเข้าไปอีกบัญชีหนึ่งได้แล้วนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เดี๋ยวยังไงพบกันใหม่สำหรับคลิปหน้า เกี่ยวกับมือถือแล้วก็แอปพลิเคชันต่างๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ